สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่านะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกม Pokemon Go กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะมาพูดในส่วนของการอัพเลเวลยังไงนะครับ ให้เลเวลมันเพิ่มขึ้นไวๆนะครับ ตัวเทรนเนอร์เราเนี่ยจะได้ level up ขึ้นแบบกระฉูดกระฉูดเลยนะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาบอกกันนะครับ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกในส่วนนี้กันนะฮะ ตอนนี้นะครับเลเวลผมอยู่ที่เลเวล19 นะครับ แล้วก็ เหลือ EXP แค่ ไม่ถึง 200 แล้วครับ ก็จะ level up เป็นเลเวล20 แล้วนะครับ ซึ่งหลังจาก level up ถึงเลเวล20 เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไอเทมอะไรมาบ้างนะครับ แต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยจะมีไอเทมที่ผมต้องการคือ Lucky 8 นะครับ ที่ตอนนี้ผมต้องการที่จะเอามาอัพเลเวลให้เลเวลมันเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ และอีกในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือตัวโปเกมอนนะครับที่ เราได้จับไว้นะครับ ซึ่งผมได้จับมาก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ผมได้รวบรวมไว้เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโปเกมอนเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ candy ด้วยนะครับ แล้วก็ Stardust นะครับที่ผมได้เก็บรวบรวมมาไว้นะครับ จนกระทั่งมาถึงเลเวล19 นี่นะฮะผมก็ใช้ Lucky 8 ไปบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของ อันอื่นไปด้วยนะครับ อุปกรณ์อื่นๆไปด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ Lucky 8 ก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มา เดี๋ยวมาดูแต่ละส่วนดีกว่า เอ้ย เสียงหายไปไหนวะ อ๋อ เสียงยังมีอยู่ ผมนึกว่าเสียงมันหายไป โอเค นะครับ ที่เมื่อกี้ผมจะพูดถึงตอนไหนเนี่ย โอเค โอเค เข้าใจแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะมาอัพก่อน ผมจะมาอัพตัวละครผมก่อนนะครับ ให้มันแบบว่า ขึ้นถึงเลเวล20 เพื่อจะได้ Lucky 8 มานะครับ มา เดี๋ยวมากดอัพดีกว่า จะเอาตัวอะไรอัพดีนะครับ ก็ นี่ดีกว่า มาน้ำ มาน้ำโอ้ยเยอะจัง อีโวดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่านะครับ <laughs> มีหลายตัวนะครับที่เราสามารถที่จะอีโวได้ เอาหนูแล้วกันนะครับ มี ตัวที่ผมจะแนะนำนะครับ ให้กับคนที่จะต้องสะสมไว้นะครับ สะสมเวลาจับพวกหนูพวกนี้ได้นะครับ สะสมไว้ก่อนนะครับ จับไว้ เอาเก็บไว้นะครับ สะสมหนู นก แล้วก็หนอนนะครับ ตัวที่มันใช้แบบว่า candy น้อยๆในการ EVO นะครับ อย่างเช่นตัวหนูเนี่ยนะครับ ใช้ candy แค่ 25 เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนกเนี่ยก็ใช้ candy แค่ 12 แล้วก็หนอนก็ใช้ candy แค่ 12 นะครับ ในการ EVO แต่ละครั้งนะครับ ซึ่งการ EVO แต่ละครั้งเนี่ยเราต้อง ใช้ Lucky 8 ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ทำให้แบบว่ามันเพิ่ม EXP คูณ 2 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผม EVO ก่อนนะตอนนี้ผมยังไม่ได้กดใช้ EXP คูณ 2 นะ เพราะว่าผมยังไม่มี Lucky 8 นะครับ มา ไอ้เจ้าหนูน้อย กลายเป็น เฮ้ยสาย เร็วๆหน่อยสิ ฮึบฮึบโอ้โหยร้องมาซะดังเลยกลายเป็นตัวอะไรครับ ไหนวะ <laughs> นี่ไงโอเคครับกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ หนูที่แบบว่าหน้าตาโหดร้ายขึ้นนะครับโอเคอีโวมาเรียบร้อย หลังจากที่เราอีโวมาเสร็จแล้วเราก็ กดออกมานะครับทีนี้เราก็จะได้เฮ้ level up แล้วด้วยนะครับแล้วก็ได้ XP มาโอ้โหดูสิของเต็มเลยนะครับที่ได้มานะครับที่แน่ที่ผมได้มาล่าสุดก็คือ Lucky Egg นะครับที่ผมจะต้องเอามา Evo เพื่อที่จะให้เลเวลมันอัพขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งเลเวลเยอะนะครับมันก็จะยิ่งใช้ EXP ที่เยอะขึ้นนะครับดังนั้นก็ถ้าใครเลเวลน้อยๆเนี่ยนะครับก็ ลองทำตามวิธีผมนะครับเลเวลจะได้อัพขึ้นไวขึ้นนะฮะ ผมจะบอกว่านะครับ เราจะได้ Lucky Egg ตอนเลเวล9นะครับถึงจะได้นะครับแล้วก็หลังจากที่ตอนเลเวล1ถึงเลเวล9เนี่ยเราก็ค่อยๆเก็บสะสมพวกหนูพวกนกพวกหนอนอันนี้ไว้ก่อนนะครับสะสมไม่เรื่อยนะครับอย่าเพิ่ง evo นะครับหลังจากพอเลเวล9เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาใช้ Lucky Egg ในการ evo ทีเดียว เดี๋ยวจะบอกเผื่อสำหรับใครที่อาจจะไม่รู้นะครับว่า Lucky Egg คืออะไรเป็นแบบไหนนะครับนี่ เดี๋ยวเข้ามาดูนะฮะ นี่ไง Lucky Egg ก็คือตัวไข่นะครับที่ตัวที่เป็นรูปไข่นี่แหละนะครับชื่อว่า Lucky Egg นะครับ นี้เลยนะครับเป็นตัวที่จะเอามาเพิ่ม EXP เรานะครับในการคูณ2นั่นเองนะฮะ ทีนี้ ผมเลเวล20แล้วแล้วก็มี Lucky Egg เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีโปเกมอนที่ผมเตรียมพร้อมที่จะเอาไว้มา EVO แล้วด้วยเรียบร้อยเยอะแยะมากมายนะครับดังนั้น ผมก็จะกดใช้ Lucky Egg ณตอนนี้เลยนะครับ มาโอเค ฮึบกดใช้ไปครับเรียบร้อยครับตอนนี้ XP คูณ2แล้วเรียบร้อยนะฮะ ดังนั้นเราต้องรีบเลยครับ มา EVO แต่ละตัวกันดีกว่าเริ่มจากไอ้เจ้านกตัวนี้นะครับ ผมจะ EVO ให้มันหมดเลยนะครับ ไปเรื่อยๆครับยาวๆเลยนะฮะตอนนี้ EVO แบบยาวๆเลยนะ คือเชื่อ นี่แหละครับก็คือวิธีการที่จะทำให้เลเวลเราอัพไวขึ้นนะฮะ มาไหนวะทำไมโทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ มันมองไม่เห็นนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรให้มันเห็นในนี้แล้วกัน เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นี่ไงเป็นไอ้นี่ คือโทรศัพท์ผมมองไม่เห็นไม่รู้เป็นอะไร นะ อ้าวงานเข้าเลยทีนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเคไม่เห็นไม่เป็นไรนะครับเอาตามนี้แล้วกันนะฮะมันคงแปลกๆไปแล้วล่ะโทรศัพท์ผมนะครับเพราะว่าเล่นเยอะเหลือเกินเมื่อกี้นะครับเราได้ EXP มา 1,000 นะครับโดยปกตินะครับถ้าเราไม่ใช้ Lucky Egg นะครับเวลาเรา EVO เนี่ยนะครับเราจะได้ EXP มาแค่500เท่านั้นเองนะครับ มา เดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างในส่วนบางตัวที่เราถ้าเรายังไม่ได้นะครับ แล้วเรามา evo อย่างเงี้ย เราก็จะได้ EXP ที่เพิ่มเยอะมากมากกว่าเดิมด้วยนะฮะ จะ evo ตัวไหนดีล่ะ <coughs> evo พวกนกนี้ไปก่อนละกันนะครับ มา อุ้ย มาแล้วนกมาแล้วเชย ฮึบ อันนี้มองเห็นนกแล้วด้วย <laughs> ดีมาก มา ชักช้าจังเลย นี่ไง ไปไหนแล้ว เสียงหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับตอนนี้ เสียงหายไปเลยครับ นะฮะก็ไม่เป็นไรครับ เสียงไม่มี ก็เอาตามนี้แล้วกันนะครับ เมื่อกี้แฟนผมทักมาปุ๊บนี่หายไปเลยนะครับ ตอนนี้แบบว่า เสียงก็หายไป <laughs> โอ้โห ตายแล้ว แล้วก็กดใช้ Lucky Egg ไปแล้วด้วยนะครับ ดังนั้นก็ต้องทำต่อ EVO ต่อแล้วครับ เพื่อที่จะให้ได้เลเวลเยอะๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องใช้คุ้ม เร็วสิ ฮือชา อย่างที่ผมบอกไปแหละนะครับ ว่าสะสมไอ้พวกนกพวกหนูพวกหนอนไว้เยอะนะ หนอนคือหนอนตัวนี้นะครับ หนอนตัวนี้ไม่ใช่หนอนตัวเขียวนี้นะ หนอนตัวเขียวก็ใช้ได้นะครับ ก็เอามาอีโบได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ใช้ candy แค่12เหมือนกันนะครับ มีหนอนนี่นี่ไงหนอนนี้หนอนน้อยตัวนี้นะครับ candy 12เหมือนกันเลยนะฮะอีโบดีกว่า ฮึบชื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 บ มาแล้ว เสียงหายไปเลยอ่ะ หายไปแบบไร้ร่องรอยมากเลยนะครับ ฮึบ มา เป็นไอ้เจ้าตัวนี้ ไหน ลองอีโวหนอนเขียวดิ อีโวหนอนเขียวแล้วจะเป็นอะไร อีโวไป <coughs> โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็แบบว่า โอ้โห ใช้สุดๆมากๆนะฮะสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เชื่อเป็นหนอนสีเขียวตัวนี้นี่เอง มาเย่เรียบร้อย ทีนี้มาดูดิได้ EXP เท่าไหร่นี่ 3,000 เลยเห็นไหมครับ โอ้โหขึ้นอย่างไวอ่ะนะฮะกดต่อครับใช้ต่อดูซิว่าผมจะ level up ถึงเลเวล21หรือเปล่ามาเอาแบบยาวๆเลยนะ เอาละครับก็ เมื่อกี้นะครับอัพไปแล้วนะครับอัพนานมากนะครับใช้เวลานานโคตรๆนะครับที่ผมใช้ Lucky Egg ไป30 นาทีอะนะครับแบบว่าหมดเกลี้ยงนะฮะ30 นาทีเกลี้ยงเลยนะครับยังแทบจะไม่ทันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความช้าของโทรศัพท์ผมด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ความช้าของการที่เราจะต้องไปรอให้ตัวโปเกมอนนะครับภาพมันจะต้องอัพขึ้นไปแบบว่านู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับถึงจะได้นะฮะโอ้โหนานมากนะครับเดี๋ยวผมจับไอ้ตัวนี้ก่อนมา โอ้โหแบบว่า สุดติงอ่ะนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับแป๊บหนึ่ง ไม่ได้อีก เรียบร้อย อันนี้นั่งอยู่เฉยๆนะมันก็มาเกิดเองนะครับก็จับไป มาเดี๋ยวผมจะไปอัพให้มันแบบว่าให้ถึงเลเวล21นี่ตอนนี้นะครับแค่ทั้งสองตัวนะครับของตัว นกแล้วก็ตัวหนูนะครับ candy หมดเรียบร้อยนะฮะเหลือประมาณ อ๋อนิดเดียวโอเคไม่เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวใกล้จะเลเวล21แล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเลเวล21เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับเราจะมีอะไรให้เราแบบว่า เซอร์ไพรส์บ้างนะครับว่าเราจะได้อะไร มาดิ เฮ้ย หมดเกลี้ยงเลยอ่ะเอาหนอนละกันนะครับหนอนยังมีอยู่หนอนยังพอมีให้อีโวได้อยู่แต่ว่านะตอนนี้ผมจะไม่ใช้ Lucky Egg แล้วนะครับผมจะใช้แค่ธรรมดาก่อนอัพไป เถอะนะฮะ เสียดายอ่ะ เนี่ยก็ต้องมารอมันอย่างเงี้ยรอให้มันบอกว่าอย่างเงี้ยมันเลยช้านะครับช้าเพราะอย่างนี้นี่เองนะฮะดังนั้นก็ถ้าโทรศัพท์ใครรวดเร็วเร็วๆก็ถ้าไม่อืดๆก็น่าจะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับของผมนี่แบบโอ้โหเสียดายอ่ะบอกเลย หนอนมีหนอนอยู่ ตอนนี้คือหนูเนี่ยหนูกับนกนี่เรียบร้อยครับ candy หมดเรียบร้อยแล้วนะครับอีโวไม่ได้แล้ว ผมก็ต้องมาอาศัยไอ้หนอนนี้ละกันนะครับ มีหนอนเหลืองกับหนอนเขียว มา นี่ หนอนเหลืองหนอนเหลืองยังพอที่จะอีโวได้ ใกล้จะครบแล้วล่ะมั้ง เดี๋ยวเราจะ road to เอ้ย road to level 21 ไปพร้อมๆกันนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ level 21 แล้ว ฮึบ เย่ หนอนอยู่ไหนหนอนหนอน หนอนหนอนหนอนนี่ไงหนอน ส่วนใหญ่เวลาผมจับผมจะเจอแต่ไอ้เจ้านกนี่แหละเยอะมากนะครับแล้วก็หนูนะฮะเจอโคตรเยอะเลยนะครับหนอนนี่ยังน้อยนะหนอนนี่น้อยกว่านกกว่าหนูเยอะมากนะครับแต่ก็ พอเจอบ้างนะฮะ ว้าวร้องไปเลย ได้ CP มาเล็กน้อยนะเวลาอัพไปแล้วเนี่ย เลเวล21แล้วมั้งผมก็ลืมนับไปนะฮะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ตัวสุดท้ายลองดูดีว่าเลเวล21ยัง ไวๆหน่อย ช้าก็ตรงนี้แหละ เย่ เรียบร้อยออกไปดูหน่อยเป็นไง เฮ้ยเลเวล21แล้วเย้ ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อยครับ เลเวล21นะครับจะได้ Ultra Ball มานะครับซึ่งเมื่อกี้มันเพิ่มขึ้นมาเห็นอยู่นะฮะ ต้องการ EXP 75,000 นะครับเพื่อที่จะไปสู่เลเวล22นะครับคงอีกยาวนานมากนะฮะผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูไอเทมที่เราได้กันนะครับหลังจากที่เราได้มาเลเวล21นะครับ Lucky Egg ไม่ได้แล้วนะฮะ นี่ไง Ultra Ball นะครับได้ Ultra Ball มานะครับรู้สึกว่าเลเวล20ก็จะได้นะครับแล้วก็รวมมาดูนะครับตัวนี้ก็จะเอาไว้สำหรับเวลาที่แบบว่าเอาไปใช้ในเสาอะเวลาเราอยู่ใกล้ๆเสาแล้วก็กดใช้ตรงเสาได้นะครับเพื่อที่จะเรียก monster มานั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปแหละนะครับแล้วก็ไอตัวที่เป็นองุ่นองุ่นนี่ก็เหมือนเอาล่ออาหารให้มันจับได้ง่ายขึ้นหรือเปล่าให้มันเชื่องขึ้นอะไรประมาณนี้แหละนะฮะอันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นพวกในส่วนของ potion นะครับเพิ่มเลือดนะครับเวลาเราเอาโปเกมอนไปตียิมนั่นแหละนะครับก็เพิ่มให้มันฟื้นคืนชีพอันนี้ตัวนี้จะเป็น Revive เนี่ยนะครับจะเป็นตัวเนี่ยตัวสีเหลืองๆเนี่ยนะครับก็เอาไว้สำหรับแบบว่าฟื้นคืนชีพโปเกมอนนะครับถ้าเกิดโปเกมอนเราไปตีในยิมแล้วตายอะไรเงี้ยนะครับเลือดหมดนะอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถฟื้นคืนชีพมันได้ด้วยตัวนี้นะฮะ มีไว้ก็ดีครับถ้าเกิดเราตียิมบ่อยๆนะครับ ประมาณนี้แหละนะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับโปเกมอนนะครับในส่วนนี้นะครับผมเข้ามาแบบว่า มา เอามาให้ดูกันว่าอัพเลเวลยังไงให้มันเร็วๆนะครับนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่มาบอกให้ได้รู้กันนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ ในส่วนของอันนี้เดี๋ยวผมบอกอีกนิดนึงนะครับ เวลาเราจับโปเกมอนแต่ละตัวนะครับมันจะมีบอกเลยนะครับว่าถ้าสมมติว่าเราจับโปเกมอนได้ตัวใหม่เลยที่เรายังไม่มีเนี่ยเราจะได้500 XP เหมือนกันนะครับแล้วก็เรา evo โปเกมอนนะครับเราก็จะได้500 XP เหมือนกันนะครับเดินฟักไข่นะครับก็จะได้ทั้งหมด200 XP นะครับเอาชนะโปเกมอนได้ต่อ ตัวต่อตัวในยิมเนี่ยก็จะได้150 EXP นะครับแล้วก็จับโปเกมอนได้ก็จะได้100 EXP นะครับโยนบอลได้แบบ Excellent ก็จะได้100 EXP นะครับสู้กับเทรนเนอร์ในยิมก็จะได้100 EXP สู้กับโปเกมอนในยิมสีเดียวกันนะครับชนะก็จะได้50 EXP นะครับเข้าเก็บ ที่โปเกสต็อปอันนี้ผมบอกไปแล้วแหละนะครับว่าได้50 EXP นะครับโยนบอลแบบ Excellent ได้100 EXP โยนบอลได้แบบ Great นะครับได้50 EXP แล้วก็โยนบอลได้แบบ Nice นะครับได้10 EXP แล้วก็สุดท้ายนะครับโยนบอลแบบ Curve นะครับก็จะได้10 EXP นะครับ โอเคประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ ใครที่มาติดตามก็ขอบคุณมากนะครับเข้ามาดูคลิปด้วยก็ต้องขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบนะครับกดติดตามมาด้วยกันแล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าๆต่อไปนะครับถ้ามีเทคนิคอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาบอกจะมาแชร์จะมาแนะนำก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวไปหาจับโปเกมอนต่อนะครับโอเคสวัสดีทุกคนนะครับ